สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านครับ มาเจอเจอกันอีกครับสำหรับแนวทางชุดตัวเลขดับประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ เริ่มที่ชุดแรกครับเป็นเลขดับหลักร้อย สิบปีของแอดสตังครับ วันที่ผ่านมาให้สี่ดับนะครับก็ผ่าน ผลงานเนี่ยนะครับย้อนหลังให้ดูครับก็ แม่นพอสมควรนะครับงวดนี้สูตรจะยังเดินต่อหรือไม่นะครับ ดับหลักร้อยสิบปีแอดสตังให้ห้านะครับเป็นชุดตัวเลขดับหลักร้อย งวดนี้ มาดูชุดนี้ครับเลข พ่อสั่งดับนะครับไม่ออกไม่มาเนี่ยนะครับตามนี้นะครับ มีบ้านมีรถมีนาขายเล่นนะนี่ครับก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่อ่านต่อแล้วกันนะครับคำพูดไม่สุภาพเนี่ยครับเจ้าของผลงานให้แล้วเลขดับตรงล่างนะครับคู่ตัวเลขก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หก เจ็ด หก เก้า สอง สาม แปด เจ็ด แปด เก้า สาม ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สี่ สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า หก สาม เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า สอง สาม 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 เก้า แปด หก เก้า สอง หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด สี่ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก แปด แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ สี่ หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก และก็ห้า เก้า อ่านี่ครับนำไปพิจารณาดูครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ทำต่อกับเจ้าของผลงานชุดเดิมนี่แหละครับแต่ชุดนี้จะเป็นเลขดับบนตรงนะครับคู่ตัวเลขก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า สอง หก สาม หนึ่ง สาม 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 เจ็ด สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ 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 เก้า ห้า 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 เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด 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 เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ และก็แปด แปด มาดูแนวทางดับสามตัวนะครับของเจ้าของผลงาน ชุดนี้นะครับ ก็มีตัวเลขอะไรนะครับก็มาดูครับ มี สี่ แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า แปด สอง ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด สอง เก้า สาม หก เก้า เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง สี่ สาม หก เก้า สาม แปด เก้า เก้า ห้า สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า สอง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ หก หก ห้า สาม หก เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง ห้า สาม สอง เก้า ห้า แปด เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ สาม สอง เก้า เจ็ด สี่ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด หก เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก สอง สี่ สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เก้า เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า สาม และก็ เก้า ศูนย์ เจ็ด นี่นะครับเป็นแนวทาง วันนี้ครับสำหรับชุดนี้ มาดูกันต่อกับแนวทางเลขดับแต้มล่างของเวียงพิงเจ้านี้ครับ ดับแต้มล่างนะครับงวดนี้ให้ดับศูนย์กับแปดนะครับส่วน เลขดับ แต้มล่างนะครับที่จับคู่นะครับก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สอง แปด สอง และก็ เก้า หนึ่ง นะครับ ครับเลขดับแต้มศูนย์นะครับ มาดูแนวทางเลขดับหลักร้อยของอินทร์เทวนครกันบ้างครับวันนี้ให้เจ็ดกับสามนะครับเป็นชุดตัวเลขดับหลักร้อยงวดนี้ มาดูชุดตัวเลขดับบนครับ ของใบหนาดงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสูตรนี้งวดนี้ให้ต่อครับให้หกดับบน มาดูเลขดับหลักร้อยสิบปีของเวียงพิงกันต่อครับ งวดนี้ให้หกเป็นชุดตัวเลขดับร้อย ชุดตัวเลขดับหลักร้อยหลักสิบนะครับขออภัยดับหลักร้อยหลักสิบ ส่วนชุดตัวเลขดับหลักสิบบนของเอสเวียงพิงงวดนี้ให้เจ็ด เป็นชุดตัวเลขดับหลักสิบบน มาดูเลขดับบนทุกหลักของเนนน้อยอีคิวซัง เจ้านี้กันบ้างครับงวดนี้ให้บนทุกหลักนะครับดับเก้า มาดูอีกสูตรนึงครับดับบนทุกหลักครับสูตรนี้งวดนี้ให้หนึ่งนะครับดับบนทุกหลัก เลขดับบนทุกหลักของแอดชนะพล ชนะปูนงวดนี้ให้แปดดับ ร้อยสิบหน่วยบน มาดูดับบนเจ้านี้ครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับให้ดับบนทุกหลักคือหก ส่วนใบนี้ให้สองเป็นชุดตัวเลขดับบนนะครับร้อยสิบหน่วยบน ดับสองไม่มาสอง มาดูเลข ดับของชนะพูนสูตรนี้กันบ้างครับ อยากบอก ตามสูตรว่าเลขไม่มาหลักร้อยบนนะครับก็คือตามสูตรนะครับหลักร้อยบนดับห้านะครับ ก็ยังว่านะครับสูตรก็คือสูตรนะครับท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกตัวเลขไหนนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่ใช้หลักการคำนวณสถิติเฉยๆนะครับมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นธรรมดา มาดูเลขดับบนทุกหลักของแอดแอมมี่ สูตรนี้กันบ้างครับให้หนึ่งให้เจ็ดและก็สามนะครับดับบนทุกหลัก มาดูชุดนี้ครับดับหลักสิบบนให้สี่ดับหลักสิบบน ดูสูตรนี้ครับเลขดับสนิทสิบหน่วยเบื้องบนนะครับดับหลักสิบหลักหน่วยครับโสดอันธพาลวันนี้ให้สามให้สี่แล้วก็แปดดับ สิบหน่วยบนนะครับ ดูเลขดับบนของอาจารย์ประโชติกันบ้างครับวันนี้ให้หกนะครับเป็นชุดตัวเลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ดับบนตัวเดียวของสมหมาย เค สิบสาม งวดนี้ให้สามดับบน ดับหลักหน่วยบนจอดำสูตรนี้วันนี้ให้ศูนย์กับสองนะครับไม่มาหลักหน่วยบน ดับแต้มร้อยสิบหน่วยบน ของเวียงพิงให้ดับแต้มรวมสองนะครับ ดับหลักร้อยเวียงพิงให้ศูนย์นะครับเป็นจุดตัวเลขดับหลักร้อย ดับหลักร้อยเวียงพิงอีกสูตรนะครับให้สามดับหลักร้อย ดับหลักร้อยอีกสูตรครับของแอดเวียงพิงสูตรนี้ให้หกเป็นจุดตัวเลขดับหลักร้อยนะครับให้มากก็มีโอกาสที่จะหลุดนะครับเพราะว่าตัวเลขยิ่งแตกต่างกันเยอะก็ยิ่ง มีโอกาสผิดเยอะนะครับท่านผู้ชมก็พิจารณาดีๆอีกสูตรนึงครับดับหลักร้อยของแอดเวียงพิงสูตรนี้ให้ศูนย์ดับหลักร้อย อีกสูตรครับดับหลักร้อยแอดเวียงพิงก็ให้สี่ครับสูตรนี้ รู้สึกว่าดับหลายตัวเหลือเกินนะครับนี่ของเวียงพิงนี่แต่ละสูตรเนี่ยไม่ซ้ำกันสักตัวเลยต้องใช้วิจารณญาณดีๆนะครับ ดับทุกหลักบนนะครับของมิสเตอร์ลัคกี้ก็ให้สองนะครับดับ ตัวเลขดับล่างใบหนาดนะครับ วันนี้ให้เจ็ดนะครับดับ หมดที่ผ่านมาดับล่างของแอดใบหนาดนี้ให้สามนะครับก็ผ่านวันนี้ให้เจ็ดดับ มาดูเลขดับล่างของอินทร์เทวนครกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาให้สามดับนะครับก็ผ่านวันนี้ให้แปด เป็นจุดตัวเลขดับหลักสิบหลักหน่วยล่าง มาดูเลขดับของอาจารย์ป้อมกันบ้างครับแถวบนเป็นเลขดับทุกหลักนะครับดับบนดับล่างเลยนะครับมีศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สาม สอง เจ็ด หก เก้า แปด ห้านะครับส่วนด้านล่างสายมือดับบน สี่ ห้า สาม เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ห้า สาม เก้า ห้า ดับล่างก็มี สอง ห้า ห้า เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า และก็เจ็ด ห้า มาดูเลขดับของ ศิษย์หลวงปู่แว่นกันบ้างครับสองตัวบนตรงๆนะครับสามสิบหกชุดเลขดับ สองตัวบนตรงก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ ห้า สอง ห้า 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 แปด หก ศูนย์ หก สาม หก หก เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด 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 เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด และก็เก้า เก้า นี่นะครับเป็นชุดตัวเลขดับสองตัวบนตรงนะครับแนวทางหลวงปู่แว่นงวดนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นเลขเด่นสิบหน่วยบนเจ็ดตัวหลวงปู่แว่นนะครับ ก็นี่นะครับแคปหน้าจอแล้วก็ไปดูได้เลยนะครับก็มีตัวเลขเจ็ดตัวอ่านให้ฟังก็ได้ครับสูตรที่หนึ่งมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับสูตรที่สองก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้าสูตรที่สามมีสอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้านะครับเด่น สิบหน่วยบนเจ็ดตัว ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นย้อนหลังให้ดูนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอก็ไปดูว่า มันมาทุกตัวไหมทุกสูตรไหมนะครับ นี่เป็นช่วงต้นๆนะครับที่ทำสูตรขึ้นมาก็ มีการเช็คดูนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับว่าเดินมาเข้าสูตรละตัวสองตัวหรือไม่เข้าเลยครับก็เอาไปเช็คดู ส่วนใบนี้นะครับเป็นใบปิดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับเป็นแนวทางสามตัวตรง ของหลวงปู่แว่นนะครับหลวงปู่แว่นให้ดูฟรีเฉพาะ หน้าแรกหน้าเดียวนะครับช่วงหลังนี้มีการเก็บเงินนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะดู ก็ติดต่อทางช่องมานะครับเดี๋ยวจะมี ที่ให้ติดต่อนะครับรับสมาชิกจำนวนจำกัดนะครับเพื่อที่จะรวบรวมเงินกันไป ขอซื้อดูตัวเลขเขานะครับถ้าท่าน ผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับถ้าท่านไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับทางช่องรับจำนวนไม่เยอะครับ ก่อนนี้นะครับเจ้าของผลงานปล่อยให้ดูแค่ชุดเดียวนะครับดูฟรีแค่ชุดเดียวครับ ท่านใด อาจจะเอาชุดนี้ไปลงทุนเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับนำมาฝาก เอฟ ซี เป็นช่องเดี๋ยวจะไปดูกันต่อครับว่า แนวทางที่จะติดต่อกัน ตั้งสมาชิกขึ้นมามียังไงบ้าง นี่นะครับเป็นช่องทางนะครับของช่องที่สำหรับใครที่อยากจะ มาเป็นแนวร่วมนะครับในการ ระดมทุนนะครับเพื่อที่จะไปซื้อ สูตรของหลวงปู่แว่นมาดูนะครับเขาให้ดูฟรีมาสามงวดที่ผ่านมานั่นแหละครับ ก็ จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ครับแนวทางของ หลวงปู่แว่น ก็ถ้าเขาก็ให้มาดูฟรีประมาณนี้นะครับสามงวด แต่หลังจากนั้นเขาก็เก็บตังค์ ถ้าไม่ซื้อไม่อะไรเขาก็จะเงียบไปเลยนะครับอันนี้ก็ เลยจะตั้งกลุ่มเพื่อรวมตัวกันว่าสำหรับใครที่จะชอบแนวทาง ของหลวงปู่แว่นนะครับก็อย่าลืมนะครับยิ่งมากคนก็ยิ่งตัวหารก็ยิ่งน้อยก็ถ้าซื้อสูตรมาแล้วก็คงจะแจกเฉพาะที่อยู่ ที่อยู่ในกลุ่ม Facebook กลุ่มนี้นะครับ ชื่อว่าฟิลาโนแกรนนี่นะครับ เป็นรูปภาพ ตามที่เห็นนี่นะครับ ใครสนใจก็ แอดเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ พูดคุยตกลงกันว่ามีสมาชิกกี่คนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ